มีพระพุทธรูปพระสยามพุทธาธิราชเนี่ยซึ่งปั้นด้วยมือเดี๋ยวนี้การสร้างพุทธรูปแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนออกแบบเขาจะใช้คอมพิวเตอร์ระบบ สาม ดี ออกมาแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้แกะเขียนด้วยมือจากอาจารย์สิริซึ่งท่านเป็นปรมาจารย์ทางด้านการออกแบบแล้วท่านมีชื่อมีเสียงมากท่านจบเพาะช่างมาแล้วท่านอายุมากแล้วท่านทำงานชิ้นนี้ให้ผมเนี่ยท่านทุ่มสุดฤทธิ์สุดเดชสุดหัวใจชื่อของพระพุทธรูปองค์นี้คือพระสยามพุทธาธิราชเพื่อความมั่นคงสถาพรของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์องค์ต่างๆอยู่ข้างล่างนี้ท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าในหลักพุทธศาสนาแล้วเนี่ยจะมีท้าวจตุโลกบาลคอยดูแลปกป้องทิศทั้งสี่ทิศท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคือคนที่รักษาทิศเหนือนะฮะเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะฮะท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณสังเกตง่ายท่านถือกระบองท้าววิรุฬหกเป็นผู้รักษาโลกด้านทิศใต้ท้าววิรูปักษ์คือพญานาคพญางูรักษาโลกทางทิศตะวันตกและท้าวทัตรสรักษาโลกทางด้านทิศตะวันออกพระสยามพุทธาธิราชเนี่ยมีจุดเชื่อมมาจากปีที่แล้วท่านผู้ชมจำได้ไหมว่าเราสร้างเหรียญบูชาครูขรัวพ่อฉิมเทวดาด้านหนึ่งเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณเป็นกุเวรประจำทิศเหนืออยู่บนเหรียญอีกด้านหนึ่งเป็นตำรับยาลมของขรัวพ่อฉิมที่กลายมาเป็นยาลมตราของอาจารย์ปานเทพในวันนี้บันทึกที่เขียนไว้ในตำรายาหลวงสมัยรัชกาลที่ห้าได้ซ่อนปริศนาธรรมเอาไว้ว่ารับประทานยาได้แปดเดือนพระเวสสุวรรณลงมาสู่เราดูสู่เราแลเราถึงต้องมีท้าวเวสสุวรรณที่ถือกระบองอยู่ประทับอยู่ในด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับการสร้างพระสักองค์หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่สักจะสร้างก็สร้างบุญปัจจัยที่ทำให้เราต่อยอดจากภารกิจพระเวสสุวรรณในปีที่แล้วที่เราสร้างเหรียญขรัวเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่คือเราสร้างเพื่อทำบุญให้กับสามเสาหลักของชาติชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีนี้เพราะว่าในปีนี้เนี่ยประเทศไทยได้เข้าสู่ความเสี่ยงในภัยคุกคามทั้งในประเทศและต่างประเทศมีอันตรายต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนปรากฏว่าครูบาอาจารย์ในวงการเซียนพระรุ่นใหญ่คือเซียนหมึกท่าพระจันทร์ชื่อจริงคืออาจารย์สุรเดชลิ้มสกุลได้มาให้คำปรึกษาหรือกับเราว่าถ้าเราจะทำพระพุทธรูปจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เราเริ่มต้นจากพระเวสสุวรรณน่าจะมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศเพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นปีแห่งเทพเทวดาวงการพระเครื่องท้าวเวสสุวรรณด้านเหนือท้าววิรุฬหกด้านใต้ท้าววิรูปักษ์ด้านตะวันตกท้าวทัตรสด้านตะวันออกพวกผมและคณะก็เลยมีความเห็นว่าจำเป็นต้องมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งซึ่งหมายถึงการปกป้องของเหล่าเทวดาทั้งสี่ทิศทั้งสี่ทิศนี้คือปกป้องสัญลักษณ์แห่งธรรมสูงสุดคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้างบนนี้ครับด้วยถึงจะสมบูรณ์ในที่สุดท่านผู้ชมครับเราเลือกพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิอันมีความหมายตามชมพูบดีสูตรตามความเชื่อของเถรวาทในย่านอุสาคเนย์ความเชื่อนี้ว่ายังไงครับท่านผู้ชมความเชื่อนี้คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้แล้วได้ทรงนิมิตพระองค์ท่านเป็นพระมหาจักรพรรดิลงมาปราบพญาชมพูบดีที่มารุกรานมคธประเทศซึ่งเป็นเมืองพระพุทธศาสนาของพระมหากษัตริย์ในเวลานั้นคือพระเจ้าพิมพิสารเหตุการณ์ครั้งนั้นจึงถือว่ามีภัยคุกคามต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในเมืองพุทธศาสนาเช่นกันปรากฏว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปราบอัตตาและกิเลสของพญาชมพูบดีสำเร็จพญาชมพูบดีก็เลยได้กลับตัวกลับใจออกผนวดเป็นภิกษุสงฆ์และบรรลุเป็นพระอรหันต์และได้ชวนบริวารและลูกๆตลอดจนพระมเหสีออกผนวดบรรลุเป็นพระอรหันต์อีกด้วยเมืองมคธประเทศจึงสามารถดำรงความเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรมอีกต่อไปได้ในการทำเช่นนี้เราต้องคัดเลือกผู้ออกแบบเหรียญครั้งนี้อย่างพิถีพิถันมีความเข้าใจในอุดมการณ์และเจตนารมณ์นี้เราได้เลือกผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริหนูแดงผู้ชนะเลิศการออกแบบตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดของรัชกาลที่เก้าอาจารย์สิริหนูแดงออกแบบได้สวยงามมากนะฮะโดยจะทำเป็นเหรียญโลหะและเหรียญพระผงชื่อเหรียญคือพระสยามพุทธาธิราชท่านผู้ชมรู้มาชื่อนี้เนี่ยไม่ได้มาง่ายๆเพราะสยามประเทศยังไม่เคยมีใครให้สร้างพระพุทธรูปและกำหนดชื่อแบบนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทยผู้ที่คิดค้นชื่อนี้จึงเป็นผู้ที่ถือศีลปฏิบัติธรรมแต่ท่านไม่ต้องการให้เปิดเผยชื่อระบุว่าท่านบอกเลยเมื่อตั้งจิตบริสุทธิ์สงบนิ่งเห็นและรับทราบเจตนาของผมและคณะก็เลยเกิดนิมิตขึ้นมาทำให้ได้ชื่อมาอย่างไม่มีข้อโต้แย้งคือพระสยามพุทธาธิราชคำว่าสยามเป็นตัวแทนของชาติพุทธาคือตัวแทนของสถาบันศาสนาอธิราชคือตัวแทนของสถาบันพระมหากษัตริย์พระสยามพุทธาธิราชจึงแปลตรงตัวว่าพระพุทธรูปเพื่อปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ให้ดำรงคงมั่นโดยพิพัฒน์สถาพรตราบนานเท่านานซึ่งเป็นชื่อที่ตรงความหมายตรงตัวและพวกเราเห็นพ้องกันเป็นเอกฉันท์เมื่อชื่อนั้นมีความหมายสำคัญเช่นนี้เราจึงได้รับคำแนะนำจากพระผู้ใหญ่ในวัดบวรนิเวศราชวรวิหารให้พวกเราไปทำพิธีบวงสรวงขอที่ศาลหลักเมืองและทำพิธีมวลสารศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากเพื่อนำมาทำพิธีพลีนะฮะพลีมวลสารศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากเพื่อนำมาเป็นมวลสารทั้งพระผงและโลหะที่บ้านพระอาทิตย์ปรากฏเหตุการณ์อัศจรรย์ทั้งสองวันที่ศาลหลักเมืองมีรุ้งกินน้ำวงใหญ่กลางพิธีบวงสารบวงสรวงอีกวันที่ ทำพิธีพลีมวลสารมีพระอาทิตย์ทรงกลดกลางพิธีมวลสารนั่นคือเหรียญที่เป็นโลหะและผงแต่งานอีกชิ้นหนึ่งที่ผมและคณะได้ขอร้องให้อาจารย์สิริหนูแดงได้ช่วยทำขึ้นคือช่วยทำพระพุทธรูปที่มีฐานทั้งสี่เป็นเท้าจักโรบันทั้งสี่ทิศและมีพระสยามพุทธาธิราชอยู่บนยอดสูงสุดนะครับนี่ครับอาจารย์สิริหนูแดงได้ทำงานกับอาจารย์ที่ไว้วางใจคือเป็นอาจารย์ที่นักปั้นฝีมือดีจริงๆครับคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ประสิทธิ์อัครวัฒนาสิริหัวหน้าสาขาประติมากรรมไทยวิทยาลัยเพาะช่างเราเรียกท่านสั้นๆว่าอาจารย์ไฝอาจารย์ไฝอธิบายว่าการจะปั้นรูปสิ่งใดก็ตามต้องตั้งจิตให้เข้าใจสิ่งนั้นให้ได้มากที่สุดจึงเป็นการตั้งจิตเป็นสมาธิที่เสมือนกับเป็นการปฏิบัติธรรมไปด้วยที่สำคัญคือการปั้นพระพุทธรูปครั้งนี้เป็นงานแบบสมัยโบราณที่แท้จริงคือท่านปั้นจากดินเหนียวด้วยมือดินเหนียวฮะปั้นนะฮะรายละเอียดทุกอย่างไม่เหมือนงานพุทธศิลป์ที่ใช้ดิจิทัล สาม ดี ที่เป็นงานส่วนใหญ่ทุกวันนี้ใช้เวลาอยู่หลายเดือนได้ออกมาจนหล่อตัวอย่างซึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะผมเนี่ยเป็นงานเทวศิลป์พุทธศิลป์ที่ทั้งงดงามและทั้งความเป็นมาศิลปะร่วมสมัยอย่างน่าทึ่งจริงๆเป็นศิลปะที่เชื่อมโยงกับเหรียญเนื้อโลหะและเนื้อผงผมขอเวลาท่านผู้ชมนิดหนึ่งผมจะอธิบายความหมายบางประการให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับงานนี้แบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งอยู่ด้านล่างงานโลหะหล่อคือเท้าจักรบาลทั้งสี่ทิศส่วนด้านบนพระสยามพุทธาธิราชอยู่ด้านบนสุดมีบุษบกครอบเอาไว้นี่ฮะบุษบกครอบเอาไว้ด้านบนมีขนาดเล็กแต่ว่าละเอียดมากจึงต้องใช้งานฝีมือเหมือนดังอัญมณีจิวเวลรี่ผมรวบรวมคำอธิบายคุณค่าชุดนี้ซึ่งมีความน่าสนใจสี่ประการ หนึ่ง เทวดาทั้งสี่ทิศท้าวจตุโลบาลแม้จะเป็นอริยาบถท่านั่งอันเป็นการปฏิบัติธรรมและถวายเคารพความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่อริยาบถท่านั่งที่ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนนะฮะห่มสบายทุกองค์ทั้งสี่ด้านแสดงว่าเทวดาปฏิบัติธรรมได้ในทุกทิศและทุกอิริยาบถอันเป็นคติแฝงว่าเราต้องใช้ธรรมเป็นเครื่องมือปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ให้เกิดขึ้นในทุกทิศและทุกหน้าที่ของคนประการที่สองทั้งลวดลายในเหรียญเนื้อโลหะและเนื้อผงและ พระพุทธรูปองค์ใหญ่จะมีลายชื่อเกียรติมุขหรือหน้าการซึ่งมีความหมายว่าเวลาลายชื่อนี้เป็นชื่อของพระยม ผู้พิพากษาคนตายในอาถรรพ์เวทของศาสนาฮินดูต่อมาจึงมีความเชื่อว่าการสร้างหน้าการไว้เหนือประตูทางเข้าศาสนสถานก็เสมือนสิ่งคุ้มครองปกป้องรักษามิให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาสู่ศาสนสถานนั้นความหมายนี้ท่านผู้ชมครับมีนัยยะว่าเป็นการปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ต่อสิ่งชั่วร้ายจนประสบผลสำเร็จและเป็นนิรันดร์ หรือว่าตลอดกาลประการที่สามการออกแบบและการปั้นครั้งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ให้มีความมั่นคงในทุกสารทิศทั้งจากภายในและในประเทศและภัยจากทั่วโลกได้สะท้อนออกมาเป็นศิลปะในแต่ละทิศงดงามและลึกซึ้งดังนี้ท้าวเวสสุวรรณนี่ครับท่านผู้ชมครับผู้รักษาโลกทางทิศเหนือทำหน้าที่ปกครองยักษ์จึงมีลายยักษ์ซึ่งเป็นบริวารอยู่ใต้ฐานพระอาสน์โดยมีลายเกียรติมุขหรือหน้ากลางอยู่ที่ฐานด้วยในขณะเดียวกันก็ใช้ศิลปะเครื่องแต่งองค์และพระพักตร์ของพระเวสสุวรรณเป็นศิลปะล้านนาแทนศิลปะทิศเหนือ และเป็นศิลปะที่ผสมผสานได้รับอิทธิพลจากอินเดียและจีน ท้าววิรุฬหกผู้รักษาโลกด้านทิศใต้ทำหน้าที่ปกครองกุมภัณฑ์ เลยมีลายครุฑซึ่งเป็นบริวารอยู่ใต้ฐานพระอาสน์ มีลายเกียรติมุขหรือหน้าการอยู่ที่หน้าฐานด้วย ขณะเดียวกันใช้ศิลปะเครื่องแต่งองค์และพระพักตร์ท้าววิรุฬหกเป็นศิลปะของอาณาจักรศรีวิชัย แทนศิลปะทิศใต้โดยมีท่านั่งท่าเดียวกับองค์จตุคามรามเทพท่านผู้ชมฮะนั่งเหมือนกันเลยนะฮะ สังเกตนะฮะ ท้าววิรูปักษ์ผู้รักษาโลกทางด้านทิศตะวันตกตะวันตกก็คือว่าต่างชาติ ฝรั่งมังค่า ทำหน้าที่ปกครองนาค จึงมีลายนาคเทวดาซึ่งเป็นบริวารอยู่ใต้ฐานอาสน์นะฮะ มีลายเกียรติมุขหรือหน้าการอยู่ที่ฐานด้วย ใช้ศิลปะ เครื่องแต่งองค์พระพักตร์ท้าววิรูปักษ์ ผสมผสานศิลปะจากตะวันตกและโรมันอันเป็นตัวแทนการปกป้องและปกครองโลกตะวันตกทั้งโลก ท่านผู้ชมนะฮะหน้าท่านเนี่ยเหมือน เหมือนเหมือนรูปปั้นของกรีก ฝรั่งเลย แล้วก็ท้าวทัตรส ผู้รักษาโลกทางด้านทิศตะวันออก ทำหน้าที่ปกครองนาค จึงมีลายนาคเทวดาซึ่งเป็นบริวารอยู่ใต้ฐานอาสน์นะฮะ ทำหน้าที่ปกครองคนธรรพ์ มีลายอสูรเป็นบริวารอยู่ใต้ฐานพระอาสน์มีลายเกียรติมุขหรือหน้าการอยู่ที่ฐานด้วย ในขณะเดียวกัน ใช้ศิลปะเครื่องแต่งองค์และพระพักตร์ของท้าวสัตรส เป็นศิลปะผสมผสานของจีน อันเป็นตัวแทนการปกครอง ปกป้อง โลกตะวันออกทั้งโลก ประการที่สี่สิ่งที่เป็นตัวอย่างต่อไปนี้เป็นเรซินที่ทดลองหล่อออกมานี่นะครับ ของจริงฐานด้านล่าง จะเป็นโลหะสีเขียวเข้มกว่านี้ ด้านบนทั้งพระพุทธสามเทวาธิราช พระพุทธาธิราชและบุษบก จะเป็นสีโลหะที่ทำจากบรอนซ์ เป็นงานระดับฝีมือจิวรี่ นำมาประกอบแยกส่วน ท่านผู้ชมครับผมขอย้ำว่าการลงทุนทำพระงานเหรียญงานเหรียญพระผงและงานพระพุทธรูปไม่ใช่พุทธพาณิชย์ ดังนั้นใครทำบุญเพื่อเช่าเหรียญทุกบาททุกสตางค์นำไปทำบุญทั้งหมดโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทุกอย่าง เราร่วมทำบุญโดยที่พวกเรานั้นออกเงินค่าใช้จ่ายในการสร้างขึ้นมา เฉพาะชุดนี้อย่างเดียวต้นทุนในการสร้างก็หลายหมื่นบาทต่อหนึ่งองค์ตอนนี้เหรียญสำหรับจองหนึ่งชุดจะมีเหรียญโลหะและพระผงชุดละ สองพัน บาทเราทำขึ้นเพื่อจอง หนึ่งหมื่นแปดพัน ชุดตอนนี้หมดไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน ชุดเหลืออีก ห้าพัน ชุดก็จะหมดและปิดการจองส่วนพระพุทธรูปชุดเท้าจักรบาลทั้งสี่และพระสยามพุทธาธิราชซึ่งงดงามมากองค์นี้ทำมาจำกัดมากท่านผู้ชมครับสองร้อยห้าสิบองค์เท่านั้น แต่ให้บูชาองค์ละ หนึ่งแสน บาท ใครมาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยสองร้อยห้าสิบองค์นี่ไม่นานเลย ทั้งหมดนี้เนี่ยรวมทั้งเหรียญทั้งเหรียญผงแล้วก็เหรียญโลหะแล้วก็พระพุทธรูปจะเข้าสู่พิธีพุทธาภิเษกซึ่งเราจะนิมนต์พระจากสี่ทิศเหนือใต้ออกตกห้าฮะภาคกลางเข้ามาร่วมทำพิธีพุทธาภิเษกออกมาท่านผู้ชมสนใจจะสั่งเหรียญหรือว่าจะสั่งพุทธรูปอันนี้ติดต่อไลน์เพิ่มเพื่อนและพิมพ์คำว่าแอดทำบุญครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีใครจะทำอย่างนี้ได้อีกแล้วและพระพุทธรูปอันนี้เนี่ยผมเองก็ตั้งใจจะจองเอาไว้ส่วนตัวของผมประมาณสิบองค์สิบองค์เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผมจะแจกไปที่บ้านน้องๆเพื่อตั้งเอาไว้เพื่อปกป้องเพราะเรามีเท้าจักรุบาลทั้งสี่ดูแลทั้งสี่ทิศของบ้านหลังนั้นด้วยนะฮะแล้วพระพุทธมหาจักรพรรดิซึ่งเป็นร่างแปลงของสมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์ที่ท่านลงมาปราบอัตตาปราบอีโก้คนแล้วปราบกิเลสผมมั่นใจฮะสองร้อยห้าสิบองค์นี้ไม่เหลือบ่ากว่าแรงประเดี๋ยวเดียวก็หมดนะครับ